วันนี้ ท่านจะเห็น พ่อครูแม่ครูแสงเทียน ที่ส่องสว่างบนเวทีอันทรงเกียรติของอำเภอโพไซนี่คือคุณครู ผู้เป็นอย่าง บุคคลตัวอย่างนะครับให้พวกเราทุกคน ขอเชิญแขกมีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมณสถานที่อันทรงเกียรติวันนี้ได้เปล่งเสียงร้องเพลงครูในดวงใจ พร้อมกันให้กับพ่อครูแม่ครูของเรา ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้ บูชา จารึกพระคุณสูง เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักสิ่งทุกคนไม่เคยบ่นจนเหลือมั่งมี จะชอบเพียงคุณความดี จะบ่งชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี ขอใจสิ่งที่คนดี เป็นยินดีให้ลูกศิษย์ ทุกเส้นทางสู้สิ่งที่ครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ เชิดชู ครู ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้ บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืน ครู ครูยังสังคมจงอยู่ สิเชิดชู ใจ